เราต้องเอายอดนี้ไปปรับปรุงเป็นสินค้าคงเหลือปลายงวดตัวนี้นะคะ ซึ่งพอพอไปปรับปรุงเป็นสินค้าคงเหลือปลายงวด เราจะเดบิตสินค้าคงเหลือปลายงวด ยอดนั้นเลย เจ็ดห้าศูนย์สอง สี่ศูนย์หก จุดสี่ศูนย์ เครดิตสินค้าคงเหลือต้นงวด ให้ไปดูที่งบทดลองค่ะ ก็คือตัวยอดยกมาเลย สินค้ายอดยกมา หนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดหกสี่จุดแปดศูนย์ ล้างยอดยกมาออกค่ะ ล้างออกแบบนี้ แล้วผลต่างค่ะจะปรับเข้าต้นทุนขาย เพราะฉะนั้นตัวต้นทุนขายอาจจะอยู่ทางด้านเดบิตก็ได้ หรืออาจจะอยู่ทางด้านเครดิตก็ได้ นะคะ ผลต่าง ซึ่งเคสนี้อยู่ทางด้านเครดิต เราก็จะเครดิตต้นทุนขาย ห้าหกแปดสาม หกสี่หนึ่ง จุดหกศูนย์